ได้หลายกล่องพี่น้อง โอ้ย พุงพี่ใหญ่ถึงไม่ไหว เพิ่นยังชวนกินหมูกระทะอยู่
กิน
พุงกระตืมแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
ผู้ใดเห็นก็คอมเมนต์มาแหน่ เขาเจ้าเช้ากับเขามา ไลฟ์สดพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นั่งให้เบิ่งแบบสดๆ ได้มื้อนี้ ท่านผู้ชม นั่งให้ดูแบบสดๆ เนาะ เดี๋ยวสิแคปหน้าจออันไว้ให้เบิ่ง สิแคปหน้าจอให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำ
เอาอยู่ใส่แว่น
แว่นตา <laughs> ข่อยบ่มีแว่นตาหรอก ข่อยอ่าน
มานั่งตะกลาง
ว้าย ท่านผู้ชมเห็นคือเจ๊ตังเห็นบ่เนี่ย 854 อีแม่
บ่
เอานั่นเด้ คุณรัตนาวดีนั่นเด้
บ่
ใครเห็นเหมือนเจ๊ตังบ้างพี่น้อง
854
เอาดังแล้วได้บาทนี่ <laughs> มีคนเห็นคือเอาแล้วเอาดังแล้วได้บาทนี่ <laughs> เอานี่เด้
บ่
แม่นบ่
854
แม่นบ่แม่ นั่งอยู่ไกลๆ ยังเห็นนั่น เห็นบ่
ตัวใหญ่เนาะ
พี่น้องเห็นบ่นี่
ตัวใหญ่อยู่
นี่แม่ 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 อันนี้ 60 นี่แม่ ทั้งสามตัวทั้งสองตัวแม่นบ่แม่ว่า
แม่นอยู่
ค่ะ
ตัวใหญ่เนาะ 854 เนาะ
เอาสาธุเด้อปู่ ลูกหลาน
แม่นตัวนี้เฮาเนี่ย
จุดธูปมาไหว้ ขอพรโชคลาภให้เจ้าของแหน่ โชคร้ายกะผ่านไปกะจะขอให้มีโชค มันหมานเข้ามาก่อนใหญ่ๆ แหน่ จะเอาแนวมาไหว้ดอกปู่ อยากได้อันใดก็ได้ เนาะแม่
แม่น
ลูกหลานคือทุกข์แต่ช่วงนี้ คือทุกข์คือยากแท้นะ
สิถืกสามตัวนั่นละ
พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นคือแอดเจ๊ตังบ่ คือแบบว่าเห็นแบบตัวเลขชัดนะแม่ค่ะท่านผู้ชม แอดมินเห็นชัดก็เลยว่า เอาเทิงถ่ายคลิปไว้แล้วก็สิไลฟ์สดให้พี่น้องเขามาเบิ่งนำกันนี่ล่ะ ว่าเห็นคือแอดมินบ่ เห็นคือกับคุณแม่บ่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ผู้ใดเห็นตัวใดคอมเมนต์มาแน่พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมก็สิเห็นอยู่ เพิ่นกดไลค์ให้เฮานั่น
เพิ่น
เพิ่นเห็น 854 คือเฮาเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่บ้านหนองแวงเนาะแม่
จ้า
บ้านหนองแวงนะคะ ตำบลอีหยัง
ตำบลอิหยัง
ตำ
ตำบลหนองแวงเด้เนาะเด้
ตำบลอีหยัง
ตำบลหนองแวงนั่นบ่จิบ
ตำบลหนองแวงค่ะท่านผู้ชม
เออตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จ
ตำบลหนองแวงอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะ ความจริงมื้อนี้น่ะเจ้าเสื้อบอนมาดามเลยข่อยเมื่อยเมื่อยเด้อมื้อนี้ข่อยขี้ข้านข่อยเมื่อย
เจ้าคือจังไดเจ้าคือว่า
เอาจริงๆเด้
โอ้ย
ข่อยบ่รู้
ปฏิโท
เจ้าข่อยบ่อยากมาข่อยบ่อยากไปไส
คือทวดเขียวซะว่า
ไปไสแน่ล่ะมื้อนี้เจ้าไปไสแน่
มื้อนี้นั่นไปงานแต่งเข้าเจ้าแม่หนูไปงานแต่งเข้าเจ้าแล้วก็หนูสิไปอยู่บ่หนูคือเมื่อยแท้หนูว่า
เออ อืม <laughs>
หนูจึงมานั่งอยู่นี่ได้จังไดบ่นี่บ่รู้อะ
บ่ อืม
ค่ะ
เขียวเถอะ
ไปกินอิหยังนำเขาก่อน
แต่ว่าแต่ละครั้งที่มาเนาะมาหนีเนาะ
จ้ะ
บางเทื่อบ่อยากมาเด้อยากคือเพิ่นดึงมาก็บ่ฮู้เด้
จังว่านี่เดียว
เนาะ
ไอ้เรียกว่าเจตังคือบ่มาเนาะ
บัด
เราไปทางใดบุเล่ว่าซั่นดอกเพิ่นทางลานตุ่มบ่ซั่นยายว่า
ค่ะ ไปอยู่เมื่อก่อนหันไปอยู่
บ่
แต่ว่ามันกูเทื่อมานี่เลขว่าสัตว์ปานนี้
แต่เก่าเจ้าคือไปกับยายลั่งเจ้าคือบ่เอิ้นเรามาพา
อืม
โอ้ย
เราได้โชคได้ลาภนำกัน
ไอ้ลังท่านได้เห็นดอกไปนี่
บ่
บ่เราบ่ทันได้เคยมาจักเทื่อเด้อ
ไอ้ลังบ่ทันมาเห็นติ
เดี๋ยวมื้อหน้ามาสิเอิ้นเรามาอยู่
ยายลั่ง
เออเฮ็ด
มื้ออื่นวันพระมาอีก
ค่ะก็มาขออนุญาตเจ้าซะก่อนละเนาะ
เออ เออ
มื้ออื่นวันพระ
บ่ เดี๋ยวสิเอิ้นเรามาเด้อซั่นนะ
เอิ้นเรามา
ค่ะ
ป๊าดติโธ่
เพิ่นเห็น
สวัสดีเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งซอยกันเนี่ยผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์เนี่ยค่ะ ทักทายหน่อยใครอยากโชคดีคอมเมนต์หน่อยเร็ว
บ่ล่ะ
เราเห็น854เด้
ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งได้นี่
เดี๋ยวมึงเห็นอีหยังก็364
ฮะ
ไอ้เลขเพิ่นเห็น 364
แต่ว่าบ่พอมานั่งเอียงสิแม่นเลขเจ๊ตังเลย854
นั่นเห็นบ่ล่ะ
บ่
แม่นนั่งเอียง
เจ้าเสื้อบ่
นั่งเอียงอยู่เด้
ข่อยเห็นมาตั้งแต่ข่อยนั่งปุ๊บข่อยเห็นเลย
นั่นเห็นบ่
แต่ว่าเจ้าหักบอกว่า
เราเห็นเด้อีเด้
อืม
364
แม่น
แต่เจ๊ตังเนี่ยจริงๆว่านั่งปุ๊บเจ๊ตังเห็นเลย
แต่ว่ามานั่งเอียงนี่เห็นเลยว่า
เฮ้ยตกใจว่าเลขยังมาสัตว์แต่หนูว่ะ
อืม
ป๊าดติโธ่
เอาอีหลี
เจ้าคิดว่าจั่งใดเว้าก็
เบิ่งอยู่นี่ก็สัตว์
854
สาธุ บ่เคยเห็นเจ้าไปเบิ่งไสเป็นโตเพิ่นคักขนาดนี้อยู่บ่หรือจั่งใดหรือข้อยบ่
แม่นในแม่สามตัวเนาะ
เนาะ
เคยเห็นซื่อๆจั่งใดคือมาโพดมาโพแท้
อีหลีได้พี่น้อง พี่น้องเห็นอันเด็กหยังแน่นอค่ะ ท่านผู้ชมผู้ใดเขามาเห็น
เป็น
เจ๊ตัง
ตัวไหนบ้าง
เว้าก็เว้าเถอะตอนจุดเทียนใหม่ๆบ่มีมีแต่เลข8มีแต่เลข
เราเห็น 854 เด้
มีตัวเดียวบ่
8ขึ้นตรงกลาง เลข8ขึ้นตรงกลางจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ต่อมามันเลยก็เลยกลายเป็นจั่งซี้นั่นแหม
ค่ะ
พอสิย่างมาดับเทียนเลยเห็น นี่พากันถ่ายไว้ว่าก็เว้าเถอะ
เดี๋ยว
เว้าก็เว้าเถอะบ่อยากสิบรรยาย
เห็น
ก็เลยว่าไปเจ๊ตังมาตอนไหนวะ
ปาดอันนี้แห้งสัตว์
ถ่ายไว้ จะดึงถ่ายไว้
เออแมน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 
แต่ว่าไอ้น้องมันก็เห็นเป็นแปดอันนั้นอยู่แต่ว่า
โอ้แต่ว่าอันนี้เพิ่นเบิ่งเห็นเป็น64
นั่นแล้วแต่ว่าข่อยเห็นนั่นเป็น364แต่ว่าเลข
โอ้อันนี้เป็น364เบิ่งอยู่นี่
แต่ว่าเลขเจ้าข่อยก็สิเอาคือกันเพราะว่านั่งเบิ่งข้างนี่เห็นเลย
อยู่คือกัน
854แม่นเห็นคือกัน
แม่น แล้วก็ไปนั่งอยู่หั่นล่ะ
ข่อยสิ แม่น
8 5 4 8
นี่ข่อยถ่ายไว้เจ้าคือ
โอ้คือ
เจ้าก็ซื้อเอาเลยเว้าก็เว้าเถอะ
อันหนึ่ง 864 เนาะ
ค่ะ
สาธุ
864
แม่น
บุญบารมีมีอยู่ก็ให้มีสุขนะเดี๋ยวเพิ่มบุญตัวบุญตัวสูงโอ้ย
คือ 854
สาธุเด้อปู่ลูกก็มีความทุกข์หลายอันหลายแนว
ตัวใหญ่
รถพาล่มพาลงกันยังทันได้มีทุนมีฮ้อนไป
ได้ขี่มอเตอร์ไซค์
เฮ็ดอยู่
ได้ยินแต่เล่เว้าให้
เทียนเพิ่นกันนี่ละ
สาธุ
ฟัง
เทียนเพิ่นก็เป็นคนเอามาถวาย
ปู่ โปรดภายเป็นตัวเลขโชคลาภเนี่ย
มาที่นี่อ้าวโศกก็สิเพิ่นก็สิเอามาให้ใหญ่กว่าเก่าตัวถ้าแม่นนั่นก็ได้สามตัวตรงอีหลีเนาะ
สาธุให้ออกป้ายแดงน้ำเขาในเด้อปู่
ปาด
จองไว้แล้วบ่มีเงินไปเอา
โธ่
<laughs>
<laughs>
เงินบ่พอสิไปเอาไหม
รถอะไรเป็นหยังอยู่บ่มันรุ่นนั่น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ก็เป็นหลายตัวแม่
มาสั่งว่าติ
ก็เป็นหลายแหละเนาะตกข้างคลอง
ผู้ใดล่ะไปซอยกูซอยหยังให้บัดทีนี้
นี่แล้วลานสร้างเอกนี่แหละอยู่บ้านน้องโดดนี่แหละให้เราไปลากขึ้นมาให้
ก็อยู่บ่ได้เป็นอิหยัง
ค่ะ
โชคดีอยู่ดอก
บ่เป็นหยังค่าอยู่บ่ได้สมคนสมตลดนั่นล่ะขี่มอเตอร์ไซค์พี่น้อง
เจ้า เฮ็ดจั่งใด ซ่อมซะก่อน ซื้อนำเลขรถเพิ่นนำแหน่เด้ เลขรถเราตัวไหนวะนี่228บ่
852
โอ้
528
โอ้
52
528
นั่นแหล้ว
528
ค่ะ เฮาก็ลองเบิ่งเนาะ
528 สิซื้อตัว หาเพิ่นให้โชคนั่นน่ะ
เอาใครอยากโชคดีคอมเมนต์หน่อยว่าเห็นตัวไหนพี่น้องท่านผู้ชมคอมเมนต์มาผู้เดียวอยู่
อันนี้เด้เบิ่งนำเพิ่นน่ะ เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่เพิ่นเห็น
เจ้าค่ะเนี่ย คอมเมนต์ที่หลัง ผู้ใดน้องเฟิร์นบอก
ผู้ใดเห็นโหลเห็นโหล
น้องเฟิร์นมานี่น้องเฟิร์น
มาค่ะ
มาเบิ่งแหน่จุด
<laughs> นั่นเด้น้องเฟิร์น
มาเบิง
เทียนไว้น้องเฟิร์น
มาแล้ว
สวัสดีค่ะมาลูกมาเบิงสวัสดีค่ะ
มาเบิ่งซอยกันแหน่ มาตัวใหญ่คักตัวใหญ่แน่แท้
เห็นสัตว์อีหลีอันนี้เนาะนั่นท่านผู้ชม
มาเบิ่ง
ตัวใหญ่คักบ่
ผู้ใดเขามาเบิง
เดี๋ยวสิว่าบ่บอกมานั่งเบิ่งอยู่นี่
มาพิมพ์เด้อผู้ใดเข้า
เดี๋ยวสิว่าบ่
เอ้ยเพิ่นมาเบิ่งกันนำเพิ่นกันนะ
มาแล้ว
คือเป็นจังซั่นเอานั่งลง นั่งลง
นี่นะลูกมาเบิงกันลูก
ยังหน่อยแสบตา
แนมไปทั้งสองตัวล่างทั้งสามตัวบน นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวมาแม่ ให้คนเห็นนำ
ไอ้น้องเพิ่น
โอ้ยออกกล้อง
หันมาทางนี้ฉันหันมาทางเก็บตังกล้อง
นะ นี่มาเบิ่งมานำเจตังนั่นนี่
ห้องสิเป็นหยังเรานั่ง
พี่นั่งข้างเจตังนี่นี่
โอ้ยคนยังอกเบิ่งให้กันเจ็ดตัง นี่เบิ่งเพิ่นเบิ่งซอยกัน
เบิ่งพุ่งเจ็ดตัง
อ๋อมันในโทรศัพท์
นี่ นี่เพิ่นเบิ่งซอยกันนี่อันนี้สามตัวเลยอันนี้สองตัวล่างที่นั่งเคยเห็นว่าเฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นตัวใดนะ
เห็นตัวไหนลูก
เห็นบ่สามตัวนั่น
เห็นอยู่ผ่านกล้องก็เห็นนะ
ผ่านกล้องเห็นตัวไหนอ่ะ
384ป่ะนะ
ว่าตาม
เป็นตัวใด
ที่
มันยังก็เป็นเลขหกบ้างสิแล้วก็แปดเลขสี่นะ
แปดแปด นี่ไหมเห็นไหม
แปดข้างบนก็แม่นอยู่
เขาเห็น854 แต่
บ่
บ่
ล่าง
สี่สี่สี่
เบิ่งดีๆนี่
สี่ให้แน่ตัวใดตัวใดเลขหยัง
ที่เขายังเพื่อน
นี่
หนูเห็นแม่นอยู่ตรงนี้ก็แปดอยู่แต่ว่าหนูเห็นตรงนี้เป็นเลขหกมากเลย
เออแม่นหก
แล้วก็แปดแล้วก็สี่ตรงนั้น
โอ้
เห็นเลขสี่คือกันเห็นเลขแปด
โอ้โอ้เพิ่นเอาใส่กันเพิ่นเอาใส่กันเพิ่นตรงเบิ่งสามตัวตรงจังซี่สองตัวล่างจังซี่
อ๋อ บ่ เอาสองตัวล่างก็ 6068 ค่ะแม่นจ้ะ
เออ แม่นนั่นเห็นบ่
อ๋อตัวเดียวกัน60
แต่ว่าที่น้องเฟิร์นนี่เบิ่งอันนี้ข้างบนมาที่นี่ เพิ่นบอกก็เว้าหน้าบ่เคยพบเคยพ้อประตู จุดเทียนได้จังไดพากันไปนั่งแป๊บนึงที่แรกๆเห็นแต่ตรงนี้ไปติด
บึงเนี่ย เทียนยาวๆ
เห็น
ค่ะ
เทียนยาวๆจนว่าบกลงไป
เลขแปดตัวเดียวมึงเกิ่งจังซี่แหม
เพิ่นใหม่ดีเนาะแม่เนาะ
ก็เลยว่าเอ้าเฮาคือเห็นตัวเดียว
แม่น จะไป
นี่นะอีหล่ะ
มื้ออื่นวัน
โ
แม่นค่ะ
พระ
พโลกมากก็ได้
แม่นอยู่
ก็เลยว่ามื้ออื่น
อ
จุดไว้
วันพระจังสิ
ื
จะมัน
ม
มาขอดอกพะนะ
จุดไว้แต่หึง
ค่ะ
ก็เลยจุดเทียนไว้
ค่ะ
สุเทียก็คือจังหมอดไว้อยู่
พากันนั่งคุยกันห้อยๆๆแนมมาเทียนสิเบิด ดับไว้นี้หาเจตังมาเจ้าของเพิ่นมาเทียนสิเบิดก่อนเพิ่นนะก็ได้มานั่งเบิ่งเลขอากลากยังว่า
อืม ค่ะ คือสัตว์แท้วะติ
แต่ละใส่ยังบ่ละเล่อยู่กลางเทียนใหญ่
ยัง
บ่ อันไว้ใส่จุดวันศีลใหญ่มืออื่นเนาะ
นี่มีอยู่ อืม
อืมอืม
เบิ่งจังได้ก็คือกระตุกเก่าได้บ่มีเปลี่ยนได้
เพิ่น ไปวันอังคารเด้อ
ซื้อห้าน้อยหุ่นไปยังแล้วมื้อนี้
แม่
นะให้บ่
นี่
นะ
เปลี่ยนนะ
เอา
เบิ่งจังไดก็บ่เปลี่ยน
มันจึง
บ่
วันแข็ง
โอ้แม่นความ
ไอ้นั่นล่ะก็
ที่คิด
แม่เนาะ
ร่วมไปเดียวก็
เออนั่นเขาร่วมไปวันอังคาร
เป็นห้าน้อยเอาแม่
อืม
เพิ่น
จัดห้าน้อยอ่ะ
อีเล่ซื้อห้าน้อยไม่หยังเด้
เขาเสียไปใส่ใส่อะ ใส่เป็นจี้เงินก็ได้ไปคิดว่า
ค่ะ
ร้านทองกับย่านแพงเฮาก็บ่เงินบ่หลายแหม
ซื้อแพงนะ
เออเพิ่นเอาจังซี่พามาไปร้านน้องเพิ่นว่านั่นเพิ่นจังเอาบ่แพงหาเพิ่นเอาจัก2,000น่ะใส่อยู่
เป็น เป็นใดเป็นไปซื้อแหวนไว้เลย
บ่ได้ซื้อแหวน บ่ได้ซื้อเอาเล่บ่
นั่นเด้นั่นเด้ไปซื้อ
เพิ่นไปซื้อแหวนมาบ่
แหวน
โอ
4,000ว่าซั่นอันเพิ่นถือกัน
้ อันเท่าไหร่
เพิ่นถือเหล้าแหม
ซื้อเครื่องสลึงบ่
แหวน สิแหวนที่ไหน
เอาเครื่องสลึงนะ4,000นี่แม่
บ่
แม่น
นั่นเด้ว่าเพิ่นได้เห็นบ่
เพิ่นโชคดีเนาะ
ว่าไปซื้อ
ก็ดีตัวเนาะ
เอออยากให้เจ๊ตังมาเด้มือเลขเหล้าเลย
สะอ่อนเด้
ไปถอดแล้วไปใส่กัน
13กับ0 อันนั้นนะ
อยากมาถ้าได้แม่บางเทื่อจังหวะมันบ่ได้แม่
เด้อ
แม่ก็ซื้อบ่ใจใหญ่เนาะ
บ่เป็นหยังดอกเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางแบบอันนี้เนาะแม่เนาะ
แต่เดียงซื้อพัดอันถ้าเจ้าว่าซื้อบ่เพิ่นไปซื้อ01เพิ่นเอาไปเอา3ไปใส่ท้าย0เพิ่นเลยบ่ได้
ก็เจอ อ้าว5 โมงแล้วตัวนี้บ่เล่5 โมงแล้วติ
แต่เดียง 5 โมงแล้วบ่
5 โมงแล้วหลานว่า เป็นไงเจ๊ตัง
เมื่อยอยู่บ่
บ่สิเบิ่งอันนี้ก่อน
กินแจ่วจุ่มน้ำเพิ่นนะก่อนนั่น
อ๋ออันนั้นเนี่ยค่ะ
เป็นเมื่อ
อย่าว่าไง บ่ไก่หรอกเนาะ
ค่ะจักหน่อยก่อนก็ได้ค่ะ
จะลาดเมื่อทางบ้านกอกมันบ่
ค่ะเมื่อทางนี้แล้วทางใหญ่เฮานี่เหรอ
เออ อืม
เมื่อทางใหญ่แม่
อืม บ้านกอก บ้านกอก บ้านหมวดอาแต๋ว เจ้าฮู้จักอาแต๋วบ่
รู้จัก
อาแต๋ว นาเพิ่นหลายหลาย ก็เป็นร้อยไร่พุ้น
เดี๋ยวหนูแชร์ให้เขาเจ้าเบิ่งก่อนนะ หนูแชร์ให้เขาเบิ่งก่อนท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขที่เฮาเห็น 854 นี่เห็นคักเท่าใดก็ 60 เนาะแม่เนาะ
แม่น 854 ห้อยเลขเพิ่น 364 บ่ของเพิ่น
หืม
ห้อยเลขพ่อ 364 บ่
เอาที่แรกเพิ่นว่าอัน แม่น เพิ่นว่า 364 ที่แรก แชร์ให้ท่านผู้ชมก่อน บ่ได้แชร์เขาเจ้าเดี๋ยวบ่เห็น
เลขบ่หลายโตเนาะ
ค่ะ มันบ่หลายโต มันแบบว่ามันเห็นเลยนะ พอมาปุ๊บมันเห็นปั๊บเลย มันก็น่าลงทุนอยู่เด้เนาะ พูดถึงเนาะ
ใหญ่ซื่อ
จ้า
854 เนาะ
เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวสิส่องเลขอยู่
ก็เฮ็ดใส่ไว้ให้ลาวไง อีเรวดีเฮ็ดใส่ไว้ให้ลาวไง
บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยัง อย่าฟ้าวเฮ็ดนั่นก่อน บ่ต้องฟ้าวเพื่อเอาเลย เดี๋ยวเอาเลขก่อน กินเลย กินเลย บ่ต้องอันนี้ บ่ต้องรอ กินมาแต่งานแต่งเขาเจ้าแล้วเด้อเมื่อกี้อะ เอิ้นหาเนาะ ปานเอิ้นหาเนาะ ปานเอิ้นหาเจ๊ตังมาเบิ่งเนาะ
กูว่าผู้ใดว่าแม่นอันนั้นหมอฉีดยาให้หมาน้องเพิ่นบ่ ยังเจ๊ตังมา
เพราะมันบ่ค่อยชัด อันนี้เขาเจ้าเลยบ่เห็นคัก เขาเจ้าเบิ่งในไลฟ์สดมันบ่ค่อย สัญญาณบ่ค่อยดีบ่ มันเลยบ่ชัด
ย่านแม่น
ปกติมันชัดเถอะเด้ แต่ว่าผู้ใดที่เขามาเบิ่งแล้วว่ามันบ่ชัดให้ไปเบิ่งในคลิปวิดีโอเอาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ให้เขาเจ้าเขาไปเบิ่งในคลิปวิดีโอ มันบ่ค่อยชัดนี่นะ มันมัวนี่นะในกล่อง
บ่
นี่มันมัว โอ้ย ขยายยังไงกันพี่น้อง
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมนะคะ ลองส่องเบิ่งนะคะ สำหรับบริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งเจ้าของที่ก็คือเอื้อยเล่กับคุณแม่น้อยนะคะ เพิ่นเห็นเป็นตัว 364 ค่ะ มาดามเล่เพิ่นเห็น 364 แต่ว่าแอดเจ๊ตังมองเห็นก็คือ 854 นะคะ แล้วก็ 60 นะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์เบิ่งนะคะ ว่าเห็นคือกันกับแอดเจ๊ตังกับมาดามเล่หรือว่าคุณแม่น้อยบ่นะคะ สำหรับบริเวณตรงนี้เป็นภูมิเจ้าที่ภูมิศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม่น้อยนะคะ เพิ่นให้โชคมาหลายบ่ต่ำกว่า 10 งวด มื้อนี้ก็เลยให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามานะคะ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม แอดมินจะได้มีกำลังใจไปหาติดตามตัวเลขโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้สุผู้สุคนโชคดีมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ